เบนฟิลิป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 ลิเคยแบบ
แกงชอยชอย
สวัสดีครับผมจะมาแกล้งน้องชายของผมนั่นเองน้องชายของผมมันพอดีมันจุกกูใหญ่เกินผมจะแกล้งมัน แล้วให้มันจุกกูโหดไปเลย
แล้วก็ แกงโดยการไฟเผา
แกล้งด้วยกันไฟเผามัน
เอาดิ
เพื่อเราได้นะครับ อืมก็โหดเลยนี่ลูกน้องของเราที่ผู้ชาย
อะไรเบน อะไรเบนกูคิดตันไง
อืมไม่รู้ทำไมเสียงไม่แหลมเหมือนเดิมนะ
เอากูไปกินน้ำยา บุกหำมันอ่ะ
โอ้โหไม่รู้โอ้นี่เหรอน้ำยาปูหำ
ก็ใช่เอาไปเผาเอเอเลียสก็ได้นะ
อืมมันดีมาก
รับรองว่ามันทำให้เสียงฉันแหลมเลยแหละ แต่เสียงมันไม่แหลมเหมือนเดิมแค่เอาน้ำยาปลูกนั้นมาใส่กับกาแฟมันก็จะปูมกลายเป็นโกโก้คัน ไอเอเลียนมันเสร็จแล้วเนี่ยดูนะ ดูไว้นะน้อง แล้วเอาไปใช้
อืมไม่เคยใช้แบบนี้นะ
โอเค กดดูนะเดี๋ยวกูทำให้ดู มาหนึ่งสอง มาดูกันนะทำน้อย
เราไปทำกันเลยครับเพื่อจะเสร็จแล้วนะ
อืม
เพื่อจะได้ผล
ถูพื้นแป๊บ
ได้ผลแบบนี้ก็ดีนะ ก็ว่าไหมครับท่านผู้ชม
เบนมึงจะแกล้งอะไรมันวะ
ก็ไม่รู้นะแต่รู้ไปก่อนกด subscribe ฝากกดติดตามช่องเบนฟิลิปด้วยล่ะ
นี่คือลิขสิทธิ์แท้นะ
อย่าลืมด้วยเลยนะ ไปเราจะไปแกล้งกันแล้วขอพูดอีกสักหน่อยแล้วกัน ไปถึงเวลาแกล้งแล้ว
อะไรวะ อืมบักกระป๋อมแต่ฉันว่าฉันอาจจะโดนตีนมันแน่เลย
เฮ้ยนั่นต้มหูของเองซื้อใหม่เหรอ
ใช่ซื้อมาแค่ห้าบาทเองอะ
โอ้โหถูกจัง
แต่มันคือมือสอง โอ้ยโอ้ยบักปอบ เจ็บนะ ไอ้
มันคือต้มหูรุ่นใหม่ที่ผมอยากได้มานานแล้วแต่ผมไม่กล้าเจาะหูอะครับ อืมก็ว่ามันก็ดีนะก็ผมจะไปแกล้งแล้ว
ไอ้ป๊อต มันไม่ได้แค่เว้ย เอ้ยไอ้เป็นมาทำเชี่ยอะไรของมันเนี่ย น้ำยาปลูกหำใช่เปล่าวะ อืมสุดยอดจำไม่อืมจำโคตรยาก มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร ลาดแม่งเลยรออะไรล่ะ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าสเต็ปการง่ายของเอเลฟ ถูถูถู ถู เสร็จกู โฮโฮโฮสีมันแปลกๆแล้วกลิ่นแปลกๆด้วยวะอืม นั่นไม่ใช่น้ำมันนะ สุดยอดสุดยอดโอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยชิบหายแล้วไฟไหม้เชี่ย what the fuck ใครทำมาเชี่ยโอ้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 ยไอ้เบนเอากูตายแน่ มันน่าจะไม่ลุกขึ้นมาอีกนะ ชิบหายแล้วอือหือ fuck man ไฟมาจากไหนวะบักกะปอม อืมทูใหม่ทูใหม่เมื่อกี้ไฟมันมาได้ไงวะ น่าจะไม่ใช่น้ำยาปลูกคำของไอ้คิดตันมันใส่นะ ถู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 ให้แม่งหมดเลยอือหือ ไอ้คิดตันน่าจะไม่ใช้น้ำยานี้ มาแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ชิบหายแล้วกูกูจะดับยังไงเนี่ย ชิบตัวไอ้เบนมึงช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยนี่มันคนละคนนี่ ไอ้อีกระเทยออกไป มึงออกไปมึงคนทำใช่ไหมอ๋อไอ้เบนมึงเจอกูแน่ มึงนะไอ้เบน ขึ้นมาอีกแล้ว อือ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ยไอ้ข้าว เออไป ไป สัตว์
เจไม่ใช่ขาวนะจ๊ะเจเป็นกระเทยคุย
โอ้ยลืม นี่นะนี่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  มีใครอยากเอากูกูเปล่า พี่เป็นแชมป์มวยระดับโลกเลยนะจ๊ะ ถูต่อโอ้ย ยานี่น่าจะกินได้นะ ชิกูกำลังกินยาอยู่บักปอบอืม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  อืม ถูยากถูเย็น แต่เป็นมัน ก็ไม่ช่วยกูเลย อะไรแค่กูมาถูพื้นถูพื้น มันทำเองไม่ได้หรอวะ ยาเนี่ยนะกินได้โอ้มึงปอบเอ้ย มึงขึ้นมาเนี่ยกูไปเอาถังดับเพลิงมาแป๊บ อืม ถังดับเพลิงไม่มี ไอเบนเอาไปซ่อนไหนวะ ไอเบนมันเอาไปซ่อนไหนไฟอยู่ไหนวะ ไอหาถังดับเพลิงแป๊บ ไม่เจอว่ะ ไอ้ไอเบน จะมึงเจอกู แม่ง ทำอะไรของมันเนี่ยถูไม่หมด อะไรอะไรอะไรมาอีกแล้ว เอ้ยไอ้เบนไอ้เบน มึงโอ้ยเชี่ยโอ้ โอ้ยเข้าตากู มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย มึงเล่นอะไรของมึง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย มาทำไมเอ้ยมึงไม่ใช่ไอ้เบนนี่กูลืมไปอีกระเทยออกไป แม่งมัน
ด่าเจ๊แบบนี้เจ๊ถูดำแน่
ห่วย เชี่ยมึงมาอัดกูทำไมวะ มาเร็วดับหน่อยดับหน่อยไอ้เด็กกระเทย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหม
เจ๊ไม่เป็นเลยลูกคะเจ๊ปลอดภัยเป็นห่วงเจ๊เหรอ
อืม เปล่านี่อ้าวชิดหลุด ช่างหัวแม่งมัน
เจ๊ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวช่างหัวมัน เฮ้ย เออ มันต้องมีส่วนร่วมของไอ้เบน กูจะฆ่าไอ้เบน แม่งต้องเอามือมาถูอีก เด็กเขี้ย ไอ้บอกเขี้ย ทำอะไรของมึงเนี่ยเบน มึงขึ้นมาเลย ชิบชิบหายแล้วกูทางดับเพลิงก็ไม่ไหวนะเนี่ยโอ้ยชิบ หืม ไอสัตว์นี่กระเทยมึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย มึงบอกอะไรกูไฟไหม้เนี่ย กูไม่ทำมึง
เอ อไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ยตูดเหี้ย
ไฟไหม้ไฟไหม้
อีกระเทยเดี๋ยวกูหนีก่อน
ไฟไหม้ เอ
โอ้ย้
ยลมโอ้
โอ้ยนี่มึงเจอกูมึงทำกูตอนแรกใช่ไหมอีกระเทยดอก
ย อืมอย่าทำเจ๊แบบนี้นะเจ๊ถูกดำแน่
กูไม่กลัว
อืมอยากโดนเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่ไปเธอกูอยากโดน
โอ้ยเจ๊ทำแน่พรุ่งนี้เจอ
มึงมาเลยมึงมาตอนนี้
ก็มาดิครับ
มึงมาเลย
โอ้ดิเจ๊จะไปยึด
แต่กูมากูไม่ได้ทำ เออ
ต้องมีคนทำแน่ๆใช่ไหมแน่ๆ
มันต้องเป็น มันต้องเป็นไอ้เบนที่สามารถทำให้เป็นไฟแบบนี้ได้
ไม่ใช่ไม่มีเป็นอยู่ที่นี่
ไม่มีพ่อมึงอะเดี๋ยวมันก็มา
ไปดูกันนะครับว่าสองตัวนั้นจะทำเสร็จหรือยัง
เฮ้ยไอ้เบนมึงทำเชี่ยอะไรของมึงอะ
โอ้แค่นั่นก็คือยาปลุกพลังหำของไอ้ไอ้นั่นนะ
มึงทำอะไรวะ มึงตายแต่มึงต้องมีส่วนร่วม <laughs> มึงเล่นกูแล้วมึงเล่นกูแล้ว มึงน่ะต้องตั้งใจดีๆนะไฟมันลุกแล้ว
ไฟขึ้นอีกแล้ว
ไอ้เบนไอ้เบนมาเลยช่วยกันหน่อย
ไม่ดับเอาเองล่ะ
ไอ้เบน เฮ้ยอีกระเทยควาย เฮ้ยเป็นไรไหม
ไฟไหม้ผ้าหมดแล้วไฟไหม้ผ้าหมดแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วช่วยกันดับช่วยกันดับทำไมไฟมันไม่ค่อยร้อน ลงมา เออ
ไม่รู้
เออ ดับไฟดับไฟดับไฟโอ้ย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  ฮะฮะฮะ
ทางไม่ทางไม่ทางไม่
ไอ้เบนมันก็มาช่วยกันหน่อยไอ้มึงเตะครับพ่อมึงอ่ะเออเออเออ คนเหนือใช่ไหมอีกระเทยควาย
เป็นไงล่ะ
โอ้ยแสบตา เออเริ่มเมาสมุนไพรแต่มึงทำเชี่ยอะไรของมึง จบเบนฟิลิตลิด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 